เรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าเนี่ย ผู้ชายคนนี้ถูกสาวบอกเลิกปรากฏว่าคลุ้มคลั่งฮะคุณผู้ชมฮะ ไล่ทุบทำลายข้าวของภายในบ้านเนี่ยแล้วก็จับแม่ตัวเองเนี่ยขังอยู่ในบ้าน2วันเลยนะครับอยู่ที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวไปดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับผู้เป็นลูกหน่อย
ลุกขึ้นดิป๊อป ระวังตัวไว้นะบอกมึงแล้วนะไม่เชื่อกูเองนะ
ยืนเดินไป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 
ได้
ไปดิไปดิไปก่อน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 
หนีกัดมันเลยไปเอาด้วยจัดการ กัดพวกมันให้หมดทุกคนยกเว้นพ่อแม่กู
โดยตำรวจสภ.สัตหีบได้รับแจ้งบอกว่ามีชายคลุ้มคลั่งนะฮะ ได้มีการกักขังแม่ไว้ในบ้านอยู่ที่หมู่ที่9นะครับตำบลสัตหีบเนี่ยนะก็ไปตรวจสอบนะครับเป็นบ้านทาวน์เฮาส์โดยหน้าบ้านเนี่ยชาวบ้านเขากำลังมุงดูเหตุการณ์กันอยู่นะครับส่วนในบ้านก็ได้ยินเสียงมีคนส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ โดยผู้เป็นแม่เนี่ยชื่อว่านางทัศสุมาลีแจ่มกระจ่างอายุ49ปีโดนขังอยู่ในบ้านเนี่ย2วันได้ส่งเสียงร้องแล้วก็วิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาจากภายในบ้าน ส่วนคนก่อเหตุชื่อว่านายป๊อปอายุ26ปีทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่ห้างแห่งหนึ่ง นั่งอยู่ที่ห้องโถงภายในบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอยู่ในอาการเนี่ยนั่งยิ้มหวานนะฮะ นั่งยิ้มหวานพูดจาอยู่คนเดียวนะครับทางตำรวจก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะฮะ ก็เขาก็ไม่ยอมนะไม่ยอมออกมาสุดท้ายก็เลยต้องเข้าไปบุกชาร์จตัวนำตัวออกมาจากบ้านนะครับ โดยนะครับเห็นบอกว่าเนี่ยผู้ก่อเหตุได้ส่งเสียงตะโกนโวยวายประกาศเลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นบ้า นี่นะครับ จากการสอบถามผู้เป็นแม่เนี่ยบอกว่าเนี่ยหลังจากที่ลูกชายเนี่ยถูกแฟนสาวบอกเลิกมาได้ประมาณสัก 2-3 วันก็อยู่ในอาการเครียดเก็บตัวอยู่ในห้องเงียบๆคนเดียว ก่อนเกิดเหตุนะฮะแม่บอกว่าถูกลูกชายเนี่ยขังในบ้าน2วัน เนื่องจากให้เหตุผลบอกว่ามีเสียงคนสั่ง สั่งใครครับสั่งในป๊อปเนี่ยนะห้ามไม่ให้คนในบ้านเนี่ยออกจากบ้านเดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยพร้อมกับบังคับให้แม่ถือรูปหล่อหลวงพ่อโสธรอยู่ตลอดเวลาและได้มีการทำลายข้าวของภายในบ้านนะครับ นี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังแม่หน่อยครับ
ก็เพิ่งมีวันนี้แหละมันทำลายห้องมันหมดเลยอะ เพื่อจะหาแผ่นทองแผ่นเดียวเนี่ย
เกิดจากความเครียดที่แฟนบอกเลิกนะแม่นะ ที่เขาอาละวาดนี่คือหาอะไรไม่เจอนะคะแม่
แผ่นทองอ่ะ
แม่เคยเห็นไหมคะ
เคยก็แบบ
มันเป็นลักษณะแบบไหนคะ
เป็นแผ่นทองสี่เหลี่ยมอ่ะเท่ากับ การ์ดนามบัตรอะไรประมาณเนี้ยแต่มันเป็นรูปพระพิฆเนศ
ค่ะ แล้วทำไมน้องตอนคลั่งน้องถึงต้องเอาพระเอาอะไรมาวางอะแม่
อ๋อเขาบังคับให้ถือเขาบอกมีคนสั่งเขาพระพิฆเนศ
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวในป๊อปเนี่ยไปให้แพทย์เนี่ยประเมินสภาพจิตใจก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิตใจของเขา เขาเป็นบ้าอย่างที่เขาประกาศจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือว่า มีการใช้สารเสพติดหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่ายังไงนะฮะ
อืม
อืม
เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแต่เบื้องต้นเท่าที่ทราบที่แม่บอกก็
เลิกกับแฟน
สาวบอกเลิก
อืม
อา
สาวบอกเลิกได้ 2-3 วันก็เครียดแต่ ดูลักษณะอาการเนี่ยมันดูแปลกๆนะ
มันดูเกินเบอร์ใช่ไหม
ครับ
มีเสียงสั่งในหัวบอกว่าเนี่ยห้ามคนในบ้านออกจากบ้าน
อืม
อืม
เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ